สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะ เปิดตัวที่คลิปแรกของเดือนกันยายนนะคะ เป็นการคำนวณตัวเลขหวยเลขเด่นวิ่งบนล่าง สูตรนี้ถ้าเกิดใครที่ติดตามอยู่นะคะ ก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับสูตร เพราะว่าสูตรนี้ยังเป็นสูตรเดิมนะคะ คือหลักพันบวกด้วยหลักสิบคูณสอง หลักหน่วย แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะคะ ถ้าใครที่ติดตามอยู่ก็จะเข้าใจว่าสูตรนี้เนี่ย งวดที่แล้ว งวดก่อนหน้านั้น และงวดก่อนหน้านั้นอีกนะคะ ที่เคยเอามาให้ดูเนี่ย สูตรนี้เข้าดีมาตลอดเลยนะคะ ถ้านับรวมงวดล่าสุดที่ผ่านมาวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ก็เข้ามาแล้ว สิบ งวด อ๋อ สิบเอ็ด งวดนะคะ ไม่ใช่ สิบ งวดนะ เป็นเลขเด่นบนล่างนะคะ สิบเอ็ด งวด งวดที่แล้วก็เข้าไปนะ เราคำนวณเริ่มนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนเจ็ด เดือนอะไร ก่อนหน้านั้นนะคะ เดือนกรกฎาเนาะ ก็เริ่มคำนวณมาเรื่อยๆ สำหรับใครที่อยากจะดูผลการคำนวณนะคะ สามารถเลื่อนไปที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะลองคำนวณแล้วก็พิสูจน์สูตรไปด้วยกันว่าสูตรนี้เดินดีต่อเนื่องไหม ก็ติดตามกันต่อจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ ส่วนตัวเลขชุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคำนวณวันที่ สิบเจ็ด ละกันนะคะ ก็จะเริ่มจุดนี้เลย สูตรค่อนข้างที่จะเดินมาไกลแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดงวดนี้เข้าอีกก็จะเป็นงวดที่ สิบสอง นะคะ ก็อาจจะไกลเกินไป แต่ถ้าเกิดใครที่มองว่าอย่างเราประเมินนะคะว่าตัวเลขสูตรไหนๆที่มันเคยเข้าแล้ว สิบ งวดขึ้นไปอะไรเงี้ย แล้วก็นี่คือเข้างวดที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ไปแล้ว ความเสี่ยงที่สูตรจะหลุดมีค่อนข้างสูงนะคะ ก็ต้องเลือกใช้แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการเลือกใช้ด้วยนะคะ สูตรไหนที่หลุดเราจะไม่เอามาใช้นะคะ แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยเขาเดินต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเราก็เลยยังเอามาใช้ต่อได้อีกอยู่นะคะ ก็ลองดูนะคะว่าจะมาอีกไหมงวดที่ สิบสอง สำหรับสูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มการคำนวณกันเลยนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่หลักพันนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด หลักพันก็คือเลข เลขหก หลักสิบนะคะ คือ เก้า เก้าคูณสองได้เท่ากับ สิบแปด แล้วก็หลักหน่วยนะคะ คือ สี่ บวกด้วย แปด นะคะ คงที่ หก บวกกับ แปด ได้เท่ากับ สิบสี่ นะคะ สี่ บวก สี่ ได้เท่ากับ แปด แปด บวก แปด ได้เท่ากับ สิบหก รอบนี้เราคำนวณได้เลขหกนะคะ ผลวันที่ สามสิบ ออกเป็น หกหกศูนย์หก จะมีเลขหกเนี่ย รอบนี้มันมาเยอะหน่อยนะคะ ส- สังเกตไหม สมาชิกทุกท่านสังเกตไหมคะว่าหวยลาวเนี่ยรอบหลังๆจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเลขกลุ่มไหนมานะคะ ตัวไหนมาเนี่ยจะมาต่อเนื่องเนี่ยยาวๆเลยนะคะ อย่างในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยช่วงนี้เนี่ยจะเจอเลขหกค่อนข้างเยอะนะคะ มากันติดต่อกัน สาม งวด สี่ งวด แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่จะเป็นเลขเจ็ด ก็สี่งวดติดนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเลขห้านะคะ เลขห้ามาต่อเนื่องแล้วเนี่ย สองงวดแล้วนะคะ มาทั้งแบบหลักหมื่นหลักพันนะคะ งวดที่ล่าสุดเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด หลักหลักร้อยหลักหน่วยนะคะ มาซ้ำเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูว่างวดนี้เนี่ยหวยลาวเขาจะเป็นลักษณะไหนอีกนะอ่ะรอบนี้เราคำนวณได้หกนะคะก็ได้หก หก หกไปแล้ว งวดนี้นะคะหลักพันคือเลขหกเหมือนเดิมแล้วก็หลักสิบคือเลขศูนย์คูณสองนะคะหลักหน่วยคือเลขหกบวกด้วยแปด หกบวกหกได้เท่ากับสิบสองนะคะสองบวกกับแปดได้เท่ากับสิบ ก็เป็นเลขศูนย์ ผลด้านล่างนะคะวันที่สาม หก สาม สอง ศูนย์นะคะเราได้ศูนย์ตัวนี้รอบนี้ไปเข้าที่หลักหน่วย งวดต่อไปนะคะหลักพันรอบนี้คือเลขหก หลักสิบนะคะหลักสิบคือเลขสอง สองคูณสองได้เท่ากับสี่หลักหน่วยรอบนี้เป็นเลขศูนย์นะคะบวกด้วยแปดคงที่ค่ะ หกบวกสี่ได้เท่ากับสิบนะคะสิบบวกกับแปดได้สิบแปด วันที่หกสิงหาคมนะคะศูนย์ หนึ่ง สาม แปด เราคำนวณได้แปดไปตกที่หลักหน่วยนะคะสำหรับงวดนี้ งวดต่อไปนะคะหลักพันคือเลขศูนย์ หลักสิบคือเลขสามนะคะสามคูณสองได้เท่ากับหก บวกด้วยหลักหน่วยรอบนี้คือเลขเลขแปดแล้วก็เลขแปดคงที่ค่ะ หกบวกกับแปดได้เท่ากับสิบสี่นะคะสี่บวกกับแปดได้เท่ากับสิบสองวันที่สิบสิงหาคมเก้า สี่อ่ะเก้า เจ็ด สี่ สองเราคำนวณได้สองนะคะผลออกเป็นเลขสองไปตกที่หลักหน่วย วันที่สิบสิงหาคมนะคะหลักพันรอบนี้คือเลขเก้า หลักสิบคือเลขสี่นะคะสี่คูณสองได้เท่ากับแปดบวกด้วยหลักหน่วยรอบนี้คือเลขสองนะคะบวกด้วยแปดคงที่ เก้าบวกกับแปดได้เท่ากับสิบเจ็ดนะคะเจ็ดบวกกับสองได้เท่ากับเก้า เก้าบวกกับแปดอีกหนึ่งครั้งก็คือได้สิบเจ็ดเราใช้เป็นเลขเจ็ดออกมา ผลด้านล่างนะคะวันที่สิบสาม สาม หนึ่ง เจ็ด สองเราคำนวณได้เจ็ดรอบนี้หลักสิบเนี่ยเป็นเลขเจ็ดนะคะก็ตรงกับเลขสูตรที่เราคำนวณได้ งวดต่อไปนะคะสูตรที่ใครไม่ทันจดไว้ด้านบนนะคะหลักพันรอบนี้คือเลขสามนะคะหลักสิบคือเลขเจ็ด เจ็ดคูณสองได้สิบสี่หลักหน่วยรอบนี้คือสองนะคะบวกด้วยแปดคงที่ สามบวกสี่ได้เท่ากับเจ็ดนะคะเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกกับแปดได้เท่ากับสิบเจ็ด ได้เป็นเลขเจ็ดนะคะวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่เราบอกว่าเลขเจ็ดมาถี่มากช่วงนี้ก็จะมาตั้งแต่งวดนี้เลยสิบ สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้านะคะแล้วก็ยี่สิบยังมีนะคะยี่สิบสี่ก็ยังมีอ่ะผลนะเอาผลก่อนผลเราคำนวณได้เจ็ดนะคะสิบเจ็ดออกเป็นเจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ดมีหลักพันหลักร้อยแล้วก็หลักสิบนะคะสำหรับงวดนี้ ต่อไปนะคะหลักพันรอบนี้คือเลขเจ็ดบวกด้วยหลักสิบคือศูนย์นะคะคูณสองได้ศูนย์บวกด้วยหลักหน่วยคือเลขเจ็ด บวกด้วยเลขแปด เจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่นะคะ สี่บวกกับแปดได้เท่ากับสิบสอง เราคำนวณได้เป็นเลขสองนะคะ ผลด้านล่างออกเป็น สอง เจ็ด สาม เจ็ด ไปตกที่หลักพันนะคะ ข้ามฝั่งมาเลย ไปตกที่หลักพันเลขสองของเรา ต่อไปนะคะ วันที่สิบเก้า สิบเก้าเนี่ยหลักพันคือเลขสองนะคะ ก็เอาสองมา หลักสิบคือเลขสาม สามคูณสองได้เท่ากับหก หลักหน่วยคือเลขเจ็ด บวกด้วยแปดนะคะ สองบวกหกได้ แปด แปดบวกเจ็ดได้สิบห้า ห้าบวกกับแปดได้เท่ากับสิบสามนะ วันที่สิบ ด้านล่าง สาม ศูนย์ แปด สาม นะคะ เราคำนวณได้สาม หลักพันรอบนี้เป็นสามนะคะ ตกที่หลักพัน วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบนะคะ หลักพันรอบนี้เป็นเลขสาม หลักสิบคือเลขแปด คูณสองได้เท่ากับสิบหก หลักหน่วยนะคะ คือเลขหก แล้วก็บวกด้วยเลขแปด สามบวกหกนะคะ ได้เท่ากับเก้า เก้าบวกกับหกได้เท่ากับสิบห้า ห้าบวกแปดได้เท่ากับสิบสามนะคะ วันที่ยี่สิบสี่ ผลตัวเลขที่ออกคือเจ็ด สอง สาม ศูนย์นะคะ รอบนี้หลักสิบนะ เป็นเลข เลขสาม ก็ตกที่เราคำนวณได้เป็นเลขสามงวดต่อไปนะคะ เราจะไปไม่ช้านะ ไปเร็วๆเลย เพราะว่ามันตั้งสิบเอ็ดงวดเนาะ เอาหลัก หลักนี้คือเลขหลักพันคือเลขเจ็ด บวกด้วยหลักสิบคือเลขสามนะคะ สามคูณสองได้เท่ากับหก บวกด้วยหลักหน่วยรอบนี้คือศูนย์ บวกด้วยแปดนะคะ เจ็ด บวกหก ได้เท่ากับสิบ สิบสามนะคะ สามบวกกับแปดได้เท่ากับสิบเอ็ดวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะคะ ห้า เก้า หนึ่ง สอง เราคำนวณได้เลขหนึ่งนะคะ ไปตกที่หลักสิบนะ กลับมาหลักสิบแล้ว วันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ หลักพันเลขห้า หลักสิบคือเลขหนึ่ง คูณสองได้เลขสองนะคะ หลักหน่วยคือสอง บวกด้วยแปด ห้าบวกสองได้เท่ากับเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสองได้เท่ากับเก้า เก้าบวกกับแปดได้เท่ากับสิบเจ็ดวันที่สามสิบเอ็ดล่าสุดที่เพิ่งผ่านไป ผลออกเป็น สามห้าเจ็ดห้า นะคะ ไปตกที่หลักไหนหลักสิบนะคะ รอบนี้เราเริ่มเห็นเลขห้ามาแล้วเนี่ย ห้ามาคู่นะคะ อันนี้ห้าก็มาคู่แต่ว่าเป็นเลขหาม ก็ดูก่อนว่าห้าจะมางวดที่สามไหม มันหายไปนานนะคะ สำหรับเลขห้าแล้วก็กลับมาก็กลับมาแบบถี่เลย อ่ะ งวดนี้หลักพันของเราเป็นเลขสามนะคะ แล้วก็หลักสิบคือเลขเจ็ด เจ็ดคูณสองได้เท่ากับสิบสี่บวกที่หลักหน่วยนะคะ คือเลขห้า บวกด้วยเลขแปดคงที่นะคะ สามบวกกับสี่ได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกกับห้าได้เท่ากับสิบสองนะคะ สองบวกกับแปดได้เท่ากับสิบ ได้เลขศูนย์ออกมา รอบนี้นะคะเราคำนวณได้ศูนย์นะคะผ่านมา สิบเอ็ด งวดแล้วนะก็ดูว่างวดที่ สิบสอง จะมาไหมนะคะสำหรับเลขสูตรนี้เดินมาไกลแล้วนะคะก็ค่อนข้างเป็นห่วงว่ามีโอกาสที่จะหลุดน่ะสูงมากนะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะเอาตัวเลขศูนย์ไปใช้ก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะสูตรมันเดินมาไกลไกลมากจริงๆนะคะปกติเก้างวดสิบงวดเนี่ยก็คือหลุดแล้วนะคะอันนี้ก็สิบเอ็ดงวดก็ฝากไว้นะคะสำหรับรอบนี้ ขอบคุณมากเลยค่ะที่ติดตามนะคะแล้วก็คนที่กด Subscribe เข้ามาก็ขอบคุณมากเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้จบแล้วสวัสดีค่ะ